น้องมินน้องมินตั้งมาแปรเอายาว
เอ่อสวัสดีครับ คุณคุณอะไรอ่ะ
ใหญ่แดงแดงกิ้วโอ้นิดเดียว
อ๋อคุณโอ คุณโอพุทธศิลป์สิทธินันท์เอี่ยมศรีสวัสดีครับ
น้ำเงินเชลซีสิบห้าคะแนนใส่ไปลูกข้างหลัง
ผมขนาดทำทำยูทูบสร้างรายได้ได้แล้วแล้วเรื่องพวกนี้ผมจะไม่รู้เหรอ
หน้าน้ำเงินหนอกหูเลยครับ อ่า น้ำเงินเชลซี
ประเภทกอครับ
นี่โยว่ายังไงนี่ครับโอ้โหคุณนพดุงการนพดลศรีหะ
ชุดนี้ก็ ชุดนี้ก็มีนักกีฬาทีมชาติอยู่
มาคู่กันเลยนี่แน่ขึ้นมาบวงครับ
อยู่สามคนนะครับ เปิดบ่วงด้วย
ชิงจ้าเอ๋สิบห้าคะแนน
โค้ชคิงครับโค้ชคิงคนพงพันธ์อกถมนะครับ
เอาละมาชิงคู่เออ
หมายเลขห้า
พงพันธ์อบถมนพดลคงแถวทอง
นพดลคงแถวทองนะครับ คุณสุพจน์พดุงการ
ว่า เบิ้ลไปนะครับ ตอนนี้ประเภทขอเสียบกอนี่อันดับหนึ่งนำขาดเลยนะครับ 856 วราพรนะครับ เออ เข้าซะแล้วเอ้ยปุ้ยปุ้ยเออพระราม15 คะแนน โอ้โหแฟนๆตบมือกันเกลียวเลย วันใจวันใจ
ดังอ่าอย่าดับดาวลุ่งบอยเอาเอาโอ้อ่าซ้ายทีขวาทีครับ เอาตีตีนี่เออเฮ้ยลูกไม่น่าเข้าก็เตือเข้าเลยลูกนี้ไอ้เฮงคิดถอยเลยเว้ยเออลูกนี้ไม่น่าเข้าเลย เออหยอดหลุมเลย เข้าแบบไม่เต็มใจจะเข้าเลยลูกนี้โอ้โหอ่ะยืนแอคแล้วเท้าเอวแล้วปูวันนี้ ที่ลายตีแม่วันนี้ดื้อดื้อกับเจ๊นะ ปกติ น้องดาวน้องเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกับน้องดาวเบอร์ห้านี่ดื้อดื้อกับเจ๊เออ ไม่ใช่ดื้อกับเฮีย อันนี้ดื้อกับเจ๊นี่ น้องดาวลามบ่วงมาเป็นไงตีแบบโอ้โห ไม่สะดุดเลยอ่ะโตมาได้เข้าแน่โดนแน่ทางเปล่าหกคะแนนครับลูกข้างเปล่า ไลฟ์สดครับมีไลฟ์สดรอบ น้องบวงมาเออ นะ โดยทีมงานของหมูเพียวเอฟซีต้อยเพชรเกษมนะ ไลฟ์สดอยู่นะ แล้วทีมงานเขาก็ไลฟ์สดด้วย
แมงวันตอมไหมสด
ฮะช่วยกันหน่อยครับ
เอ อเขียนเลย
นะ
บัตรสีเหลืองเขียนชื่อเลย
เออ
24 นาทีผ่าน
พระรามบวงน้องดาวไปไงดื้อดื้อเข้าไปลูกเดียว เอาให้เต็มน้องดาวแรงไปนิดนึง
นิดเดียว
นี่ ลายตีตีข้างเปล่าโชกคะแนน
เออ นิดเดียว
นิดเด
เอี
ยว
อ
ทำเสียว
ครับ
แน่นอนอีกต่างไปนิดเดียว ทางบวกนิดเดียวแน่นอนพระรามเปล่าเปล่าๆหมายเลขหนึ่งน้องเก่ง
สองสี่เก้า
สองสี่เก้าคะแนนตอนนี้